ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน เอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้เดินทางมาถึงวันที่ 12 พฤษภาคมนะก็เป็นวันศุกร์เนาะเอาผลบอลเมื่อคืนก่อนผลบอลเมื่อคืนคู่ที่เลือกมาคุยกันเป็นยูโรปาลีกนะรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะเป็นคู่ระหว่างยูเว่เจอกับทางเซบีย่านะยูเว่ต่ออยู่ครึ่งควบลูก ผมให้ต่อไปทางยูเว่นะก็เป็นทาง เซบีย่ามาเสมอกับยูเว่ได้1-1นะเซบีย่ายิงนำไปก่อนด้วยนะยูเว่มาตีเสมอนะก็เสมอกันไปนะในเลกแรกเลกที่ 2 ต้องไปเล่นที่บ้านของเซบีย่านะก็เป็นงานหนักของยูเว่เลยนะแม่นะเซบีย่าตัวเลขอะไรเมื่อวานนะกองหลังก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีนะผมก็เลยชี้ชัดไปทางยูเว่นะแต่ว่าโอ้โหประมาทไม่ได้จริงๆสำหรับเซบีย่าในถ้วยนี้เนาะไม่ว่าเอาใครมาคุมไม่ว่าเอาใครมาเล่นนะเซบีย่าก็ยังมีมนต์ขลังสำหรับถ้วยยูโรปาลีกเหมือนเดิมนะเหมือนกับเรอัลมาดริดในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะเป๋ไปเป๋มาแต่ก็เข้ารอบลึกตลอดนะโอ้โหเซบีย่านี่ประมาทไม่ได้จริงๆในถ้วยนี้เนาะแล้วก็กุมความได้เปรียบนะนัดที่ 2 ก็ไปเล่นในบ้านนะก็เป็นงานหนักของยูเว่แหละนะแต่ก็ยังถอดใจไม่ได้ละสำหรับยูเว่เนาะเหลืออีกนัดหนึ่งให้เล่นนะส่วนอีกคู่หนึ่งของยูโรปาลีกนะเป็นโรม่าเจอกับทางเลเวอร์นะก็เป็นโรม่าชนะไป1-0นะหนทางเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศก็ดูสดใสเลยทีเดียวนะสำหรับลูกทีมของโชเซ่มูรินโญ่นะโรม่าเนาะก็โรม่าชนะไป 1-0 นะแล้วคู่ที่เรามาคุยกันเป็นยูเว่เสมอกับเซบีย่า 1-1 นะอ่ะวันมาถึงฟุตบอลของวันนี้บ้างฟุตบอลของวันนี้เป็นวันศุกร์นะก็จะกลับมาสู่บรรยากาศของฟุตบอลลีกนะช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆและเหลืออีก2อาทิตย์3อาทิตย์ก็น่าจะจบแล้วนะสำหรับฟุตบอลลีกเนาะ วันนี้มีเกาโชซิเล่นะวันนี้เลือกคู่นี้มาเป็นคู่ระหว่างลาซิโอเจอกับทางเลเช่นะวันนี้เล่นกันที่บ้านของลาซิโอสนามสตาดิโอโอลิมปิโกนะก็สนามโอลิมปิกกรุงโรมเนาะเตะกันเวลา 01:45 เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ลาซิโอเจอกับเลเช่วันนี้เป็นช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลแล้วนะเลเช่ก็ยังอยู่ในโซนใกล้ๆตกชั้นนะตอนนี้อยู่อันดับที่ 16 นะส่วนทางลาซิโอทำผลงานได้ดีเกินคาดเลยนะตอนนี้อยู่อันดับ 3 ในตารางนะตามนาโปลีเนาะนาโปลีก็เป็นแชมป์ไปแล้วล่ะไม่ต้องตามอ่ะเนาะนาโปลีอยู่อันดับ 1 นะอันดับ 2 ก็เป็นยูเว่นะที่ได้ 15 คะแนนคืนมาอันดับ 3 เป็นทาง ลาซิโอนะอันดับในตารางคะแนนนี่อยู่เหนือกว่าพี่น้องเมืองมิลานอีกนะทั้งอินเตอร์ทั้งเอซีมิลานเดี๋ยวค่อยไปดูกันตอนที่ดูตารางคะแนนกันเนาะตอนนี้มาดูข้อมูลทั่วๆไปก่อนที่กรุงโรมวันนี้ 13 องศาแล้วก็ไม่มีฝนนะก็ไม่มีปัญหาเรื่องสภาพอากาศในการแข่งขันวันนี้เนาะมาดู head to head กัน head to head ของคู่นี้ 6 แมตช์หลังสุดที่เจอกันมานี่เป็นลาซิโอชนะ 3 เลชเช่ชนะ 2 แล้วก็เสมอกัน 1 ครั้งนะเป็นตัวเลขที่ ค่อนข้างแปลกใจนะเลชเช่ 2 นัดหลังสุดนี้ชนะลาซิโอได้ทั้ง 2 นัดเลยนะเล่นในบ้านทั้ง 2 นัดนะชนะไป 2-1 สกอร์เดียวกันทั้ง 2 แมตช์เลยลาซิโอชนะต้องย้อนกลับไปปี 2019 นะเล่นในบ้านชนะไป 4-2 แต่สถิติโดยรวมๆลาซิโอยังเหนือกว่านะลาซิโอชนะ 3 แล้วก็เลชเช่ชนะ 2 แล้วก็เสมอกัน 1 แต่เลชเช่ชนะใน 2 นัดล่าสุดที่เจอกันแต่นั่นก็เป็นบ้านของเลชเช่เนาะอ่ะมาดูตารางคะแนนกันหน่อยอย่างที่บอกเมื่อกี้ ลาซิโอตอนนี้อยู่ที่ 3 นะนาโปลีได้แชมป์ไปเรียบร้อยแล้วนะยูเว่อยู่ที่ 2 นะได้ 15 คะแนนคืนมาถ้าไม่ได้ 15 คะแนนมานะลาซิโอนี่ขึ้นเป็นอันดับ 2 ของตารางเลยนะแต่ลาซิโอก็ยังประมาทคู่หูเมืองมิลานไม่ได้นะเพราะตอนนี้อินเตอร์ตามอยู่แต้มหนึ่งนะส่วนเอซีมิลานตามอยู่ 3 แต้มนะพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ยังเปิดกว้างให้สำหรับ 3 ทีมนี้นะส่วนแอตแลนตาดูแล้วไม่น่าจะทันนะแอตแลนตาอย่างเก่งก็น่าจะได้ไปยูโรปาลีกนะโควต้าของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนอังกฤษเลยนะเหลืออีก 3 ทีมให้ลุ้นกันนะลาซิโออินเตอร์มิลานแล้วก็ทางเอซีมิลานนะก็อันดับ 1 นี่ชัวร์ๆนะนาโปลีอันดับ 2 น่าจะเป็นยูเว่แล้วล่ะนะไม่ค่อยพลาดในฟุตบอลลีกในช่วงหลังๆก็จะเหลือ 3 ทีมขับเคี่ยวกันสำหรับ 2 ที่นั่งของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะลาซิโออินเตอร์แล้วก็เอซีมิลานนะตอนนี้แต้มห่างกันไม่มากนะ64 63 61 ส่วนทางเลชเช่นี่ยังอยู่โซนใกล้ๆตกชั้นนะตกชั้นนี่อันดับ 18 19 20 ซามโดเรียนี่ก็ไม่น่ารอดแล้วนะตอนนี้มี 17 แต้มก็น่าจะลงไปเซรีบีเรียบร้อยแล้วนะส่วนทางเลชเช่ก็ยังมีลมหายใจอ่อยๆอยู่นะตอนนี้มี 24 แต้มสเปเซียมี 27 แต้มนะส่วนอันดับที่ 17 เวโรนามี 30 แต้มแล้วก็เลชเช่ 31 แต้มนะโอเคเหลืออีก 4 แมตช์ให้เล่นนะก็ยังประมาทไม่ได้นะสำหรับเลชเช่ก็ยังต้องเต็มที่อยู่นะเพราะว่าทางสเปเซียนี่ตามเลชเช่อยู่แค่ 4 แต้มนะ2 นัดก็พลิกผันกันได้เนาะตอนนี้เหลืออีกตั้ง 4 นัดนะก็ยังไม่ชัวร์ซะทีเดียวนะสำหรับทางเลชเช่นะส่วนทางอันดับที่ 15 ก็น่าจะหลุดแล้วล่ะนะสำหรับซาแลนิตาน่าค่อนข้างไกลแล้วตกชั้นนี่ก็จะมีอีก 2 ทีมเนาะตามซามโดเรียไปไม่เลชเช่ก็เวโรนาก็สเปเซียแล้วไม่ก็เกโมเนเซ่นะ4ทีมนี้ก็ยังมีโอกาสอยู่นะแต่ดูเกโมเนเซ่นี่อาการล่อแรกว่าใครเขาเพื่อนเนาะก็ใกล้เคียงกับซามโดเรียเลยนะฤดูกาลนี้ไม่ดีจริงๆนะสำหรับเกโมเนเซ่แล้วก็ซามโดเรียเสียดายจริงๆนะทีมระดับซามโดเรียอดีตเคยใหญ่นะต้องตกชั้นไปนะสำหรับ กัลโช่ซีรีเอในฤดูกาลนี้ มาดูฟอร์ม 6 แมตช์หลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันลาซิโอฟอร์มหลังสุดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ 6 แมตช์หลังสุดนี้ชนะ 3 แล้วก็แพ้ 3 นะก็นัดล่าสุดเพิ่งแพ้เอซีมิลานมา 2-0 ก่อนหน้านั้นมีชนะซาซูโล 2-0 มีแพ้อินเตอร์ 3-1 แพ้โตริโน่ 1-0 ชนะสเปเซีย 3-0 แล้วก็มีชนะยูเว่ 2-1 นะเจอทีมใหญ่ 2 แมตช์ล่าสุดนี้เจออินเตอร์กับเจอมิลานนะเวลาไปเยือนที่มิลานนี่แพ้มาทั้ง 2 แมตช์เลยนะแพ้อินเตอร์ไป 3-1 แล้วก็แพ้เอซีมิลานไป 2-0 นะแต่ดูรวมๆก็ยัง ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะชนะ 3 แพ้ 3 นะสำหรับเจ้าบ้านลาซิโอส่วนทางเลเช่นี่ 6 แมตช์หลังสุดก็ไม่ค่อยดีเลยนะชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 นะ 2 นัดหลังสุดนี่แพ้มารวดนะเล่นในบ้านเจอกับเวโรนาทีมขับเคี่ยวในการตกชั้นก็ไปแพ้เวโรนาซะนะเจอยูเว่แพ้ 2-1 อันนี้เข้าใจได้นะแล้วก็มีชนะอูเดนิเซ่ 1-0 นะแพ้เอซีมิลาน 2-0 เสมอซามโดเรีย 1-1 แล้วก็แพ้ทางนาโปลีไป 2-1 ก็ไม่ค่อยดีเลยนะ 6 แมตช์หลังสุดนี่แพ้ไปถึง 4 เลยสำหรับเลเช่มาดูฟอร์มในการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนกัน ลาซิโอเวลาเล่นในบ้านก็ถือว่าโอเคนะ 6 แมตช์หลังสุดนี่ชนะไป 4 แล้วก็แพ้ 2 นะแพ้ 2 นี่มีแพ้โตริโน่กับอักมานะในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะ4 แมตช์ที่เหลือนี่เก็บได้หมดเลยนะชนะซามโดเรียชนะโรม่าชนะยูเว่แล้วก็ชนะซาซูโอโลนะส่วนทางเลเช่เวลาออกไปเยือนนี่โอ้โหย่ำแย่เลยนะ 6 แมตช์หลังสุดนี่ชนะ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 5 โดยที่ 5 นัดหลังสุดที่ออกนอกบ้านนี่เลเช่แพ้เรียบเลยนะยิงได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นเองนะในนัดล่าสุดที่เจอกับยูเว่นะแพ้ไป 2-1 ก่อนหน้านั้นแพ้มิลาน 2-0 เอมโปลี 1-0 ฟิออ 1-0 อินเตอร์ 2-0 นะออกนอกบ้านนี่ไว้ใจได้เลยนะสำหรับเลเช่ว่าโดนแน่ๆนะสำหรับเลเช่เล่นนอกบ้านไม่ดีเลยนะโอ้โห5นัดหลังสุดนอกบ้านยิงได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นนะเปรียบเทียบฟอร์มในบ้านนอกบ้านนี่ทางลาซิโอเหนือกว่าค่อนข้างเยอะเลยอ่ะไปดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียค่าเฉลี่ยประตูได้เสียของทางลาซิโอ 46 เกมยิงได้ 65 เสีย 42 นะตัวเลขในเกมรับของลาซิโอฤดูกาลนี้ค่อนข้างดีเลยนะเสียประตูอันดับ 2 ของลีกนะสำหรับเกมรับของลาซิโอถือว่าแจ่มเลยในเกมรับของลาซิโอนะส่วนทางเลเช่ 35 เกมยิงได้ 29 เสียไป 42 ตัวเลขเสียประตูของเลเช่ก็ถือว่าพอเข้าใจได้นะเสีย 1.2 ประตูก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ตัวเลขในเกมรุกนี่น้อยไปหน่อยนะ 0.83 ประตูต่อนัดเท่านั้นเองนะปัญหาของเลเช่นี่อยู่ในเกมรุกเนาะอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้ออกไปเยือน 5 แมตช์หลังสุดนี้ยิงได้แค่ลูกเดียวนะสำหรับเลเช่เกมรุกไม่ค่อยดีเลยเกมรับยังพอไปวัดไปวาได้อยู่นะแต่ดูรวมๆแล้วทางลาซิโอเหนือกว่าทั้งเกมรุกและก็เกมรับนะสำหรับค่าเฉลี่ยประตูได้เสียเดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกันมาเริ่มกันที่ตัวเจ็บตัวแบนก่อนตัวเจ็บตัวแบนของทางทั้ง2ทีมค่อนข้างน้อยนะทางลาซิโอมีคาตาดี้ตัวเดียวนะลงสนามไม่ได้แล้วก็มีโทมัสบาเซกที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเนาะไม่ฟิต 100% แต่คาตาดี้นี่ 100% นะลงไม่ได้เลยนะส่วนทางฝั่งของเลเช่ก็มีดามากูนะไม่ฟิตนะก็ตัวเจ็บของทั้ง2ทีมก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะสามารถจัดผู้เล่นตัวจริงได้เต็มที่เลยในนัดนี้เดี๋ยวไปดู11ตัวผู้เล่นตัวจริงกัน มาดูที่ฝั่งเจ้าบ้านลาซิโอก่อนนะแผน 4-3-3 นะโกเป็นโพเดลนะเซนเตอร์แบ็ก2ตัวใช้โรมันโยลี่กับคาซาเล่นะทางฝั่งซ้ายเป็นไฮซาทางฝั่งขวาเป็นมาลูชิกมิดฟิลด์ตรงกลางเป็นมิเลนโควิชซาวิดแล้วก็อันโตนิโอแล้วก็หลุยอัลเบโตนะข้างหน้าอยู่ครบเลยนะ3ตัวฟิลิเป้แอนเดอร์สันซักคานี่แล้วก็ชิโร่อิมโมบิเล่นะศูนย์หน้าตัวเก่งนะส่วนทางฝั่งทีมเยือน 4-3-3 เหมือนกันโกเป็นฟาลคอนเน่เซนเตอร์แบ็ก2ตัวก็คุ้นหูกันหน่อยนะอุมติตี้นะที่เคยอยู่บาซ่าตอนนี้ก็ตกต่ำนะมาอยู่กับเลเช่เนาะแล้วก็ยืนคู่กับบาชิรอตโต้นะเซนเตอร์แบ็กของทางเลเช่ทางฝั่งซ้ายเป็นกาโลทางฝั่งขวาเป็นเกนรี่นะมิดฟิลด์ตรงกลางเป็นอูดินบลินแล้วก็ฮูมันนะทางข้างหน้า3ตัวก็เป็นเคซี่สเตฟเฟซ่าแล้วก็ฟรานเชสโกนะชื่อก็ไม่ค่อยคุ้นนะทางเลเจนี่รู้จักอยู่ตัวเดียวนะอุมติตี้เนาะที่เคยอยู่บาซ่าเนาะอ่ะนี่คือ11ตัวผู้เล่นของ2ทีมที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้เดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กันหน่อย ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทางเจ้าบ้านลาซิโอนะต่ออยู่ครึ่งควบลูกสกอร์สูงต่ำอยู่2ลูกเดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนาะไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper มองไปทางเจ้าบ้านลาซิโอนะขอมองไปทางเจ้าบ้านอีกทีนะเมื่อคืนก็มองเจ้าบ้านไปแล้วราคาเดียวกันเลยนะครึ่งควบลูกแต่ดูคู่นี้น่าจะมี แววสดใสมากกว่านะลาซิโอเล่นในบ้านอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้นะก็โอเคเลยล่ะนะสำหรับลาซิโอเวลาเล่นในบ้านแล้วก็ทางเลเช่เวลาออกนอกบ้านนี่5นัดหลังสุดแพ้รวดนะลาซิโอยังต้องเร่งเครื่องนะก็ยังมีแรงจูงใจในการเล่นอยู่นะไม่ได้เล่นแบบเซ็งกระตายไปนะสำหรับลาซิโอยังต้องหนีเอซีมิลานกับอินเตอร์นะเพื่อโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะเจอกับเลเช่ที่น่าจะต้องเก็บ3แต้มได้นะ วันนี้ ลาซิโอก็ยังต้องเน้นอยู่นะเกมลุกของลาซิโอก็ยังโอเคนะมีคนนี้นะชิโร่อิมโมบิเล่กับทางแซคคานี่นะ2ตัวนี้เป็นทีเด็ดเลยนะยิงกันไปคนละ10ประตูแล้วนะฤดูกาลนี้แซคคานี่เล่นดีจริงๆนะยิงไป10ประตูแล้วส่วนอิมโมบิเล่นี่ก็ตามมาตรฐานนะยิง10กว่าประตูทุกฤดูกาลนะก็คู่นี้ก็ยังทำสกอร์ได้อยู่เรื่อยๆนะกองหลังของเลเช่ไม่ค่อยจะดีด้วยเวลาออกไปเยือนหรือว่าให้เล่นในบ้านก็แล้วแต่นะเสียเฉลี่ยนัดละประมาณ1ลูกกว่าๆนะก็ถือว่า กองหลังเลเช่ก็ยังไว้ใจไม่ค่อยได้นะแล้วที่สำคัญนอกบ้านยิ่งไว้ใจไม่ได้เลยนะวันนี้ราคามาครึ่งควบลูกผมคิดว่า1ลูกนะลาซิโอน่าจะบดเอาชนะเลเช่ได้นะลาซิโอยังต้องเน้นจริงๆนะอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือยังต้องหนีเอซีมิลานกับอินเตอร์มิลานเพื่อโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดนี้เจอกับเลเช่ที่ต่ำชั้นกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะก็น่าจะยังต้องเร่งเกมเต็มที่นะสำหรับลูกทีมของซารี่เนาะวันนี้เลเช่มาตั้งรับแต่ก็คงน่าจะเอาไม่อยู่หรอกนะวันนี้ราคาครึ่งควบลูก1ลูกผมว่าต้องมีแน่นะเผลอๆไป2ไป3นะสำหรับลาซิโอเจอกับเลเช่นะเลเช่หลังไม่ดีนะลาซิโอศูนย์หน้ายังไว้ใจได้อยู่นะแซคคานี่กับอิมโมบิเล่นะวันนี้ลาซิโอเจ้าบ้านต่ออยู่ครึ่งควบลูกผมให้เลือกต่อไปทางเจ้าบ้านลาซิโอ สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้ หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกัน ส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้ทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า ส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง 3 แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube และก็ทั้ง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ